สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าจอยคอนลาย Zelda นะครับ อันนี้เพิ่งออกวันนี้เลยนะครับ ใครที่พลาดเครื่อง Limited Dragon Quest ไปครับ จอยนี้มันก็นะสีคล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ครับโหจอยจริงๆนี่แบบ อย่างสวยเลยอะ นี่นะครับสวยมาก โอ้สวย เดี๋ยวเราดูอีกข้างนึง นี่นะครับ คือเน้นลายด้านหน้านะครับ สัญลักษณ์เซลดานะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ กับเครื่องดูว่า เป็นยังไง พอดีที่มันแคบ ครับนี่ จอยคอนอันนี้สามารถใส่กับรุ่น OLED ได้นะครับ เพราะว่าสรุปแล้วรุ่น OLED อ่ะมันก็ขนาดเท่าเดิมนะครับ แต่ว่า มันจะ ไอตัวความกว้างของจอตรงเนี้ยมันจะแคบลง มันจะชิดขอบจอมันก็เลยใหญ่ขึ้นโอ้โห พอใส่แล้วเป็นไงครับอย่างสวย
ไปรับจ็อบเลย
นะครับ โอเค ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ราคาอยู่ที่ 2,690 บาทนะครับ ก็ลดได้อีกครับ นี่นะครับดูโอ้โหสวยมาก โอเค ครับเดี๋ยวเราลองดู เวลาเทสจอยนะ ก็ให้กดเข้ามาที่ไอ้ตัวนี้ เลือกที่ Control แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด เนี่ยอย่างเงี้ยคือปกติ เราล็อกไม่เดินเองนะ โอเค ปุ่ม Input ฮะ
มันก็เหมือนเขาก็ยืมมือเราด้วยนะเป็นเครื่องมือในการ
ใช้ได้ปกตินะครับ มาตรฐานอยู่แล้วครับ ของแท้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ ชมนะครับ สวัสดีครับ